PrapaGo ตอบโจทย์ค่ะ ได้ใช้จริงเห็นแล้วตั้งแต่โปรแกรมการลงข้อมูล ลงข้อมูลครั้งเดียวก็จะลิงก์ไม่หมดเลย มีใบแจ้งหนี้ มีใบเสร็จ ซึ่งเราได้เห็นแพลตฟอร์มจริงๆว่าเออใช้ได้จริงค่ะมอมีทีม ทีมในการแก้ไขปัญหา พี่ก็เลยเชื่อว่าโปรแกรมประปาตัวเนี้ยเกิดพี่นำไปใช้แล้วมันเกิดมีปัญหาพี่ก็ไม่ต้องนั่งรอบุคคลแค่คนเดียวในการแก้ไขปัญหา
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนิตยาจันทิวานนท์นะคะ มาจากอบต.คลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ
ครับผมเคยมาร่วมอบรมกับมอบ้างไหมครับก่อนหน้านี้
มาค่ะ มาสามครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ
ครับครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งนี้เหรอคะ ก็รักมอเหมือนเดิมค่ะ <laughs> รู้สึกดีค่ะ ประทับใจตั้งแต่สถานที่นะคะ ในการอบรม ประทับใจวิทยากร เป็นกันเองน่ารัก แล้วก็ให้คำแนะนำตอบคำถามได้ทุกทุกทุกคำถามที่เรามีปัญหาค่ะ สามารถแก้ไขให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครั้งนี้อะครับตั้งใจที่จะมาหาคำตอบอะไร
ครั้งนี้ตั้งใจจะมาเอาตัวช่วยในเรื่องของ ค่าน้ำประปาค่ะ ว่าพอดีมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประปาในการจัดเก็บ แล้วก็ในการแก้ไขโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยวันนี้อยากได้โปรแกรมประปากลับไปใช้งานที่อบตนะคะ เดิมพี่ก็ใช้โปรแกรมหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเวลาเกิดปัญหา เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ต้องรอรอการแก้ไขปัญหาจากเจ้าของโปรแกรมอย่างเดียว ทีนี้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวในการทำงาน แต่พี่เชื่อว่าในประสบการณ์ที่พี่ผ่านมามอไม่เคยทอดทิ้งเรา ก็คือเรามีปัญหาเรามีกลุ่ม มีที่ปรึกษาทั้งในเวลาราชการ และก็นอกเวลาราชการค่ะ ปัญหาทุกปัญหามอจะคอยแก้ไขให้เราอะค่ะ โปรแกรมประปาตัวเนี้ยเกิดพี่นำไปใช้แล้วมันเกิดมีปัญหาพี่ก็ไม่ต้องนั่งรอบุคคลแค่คนเดียวในการแก้ไขปัญหามอมีทีม ทีมในการแก้ไขปัญหาแล้วซอฟต์แวร์เขาก็น่าจะโอเคอะค่ะ อะไรใช่ไหมคะที่ดูแล้วว่าประทับใจแล้วก็ใช้ได้จริงใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ เพราะว่าเรามาอบรมได้ปฏิบัติจริงด้วย เราเห็นหน้าตาของโปรแกรมแล้วว่าเราใส่ชื่อผู้ใช้ เราเห็นใบเสร็จ เรามีใบแจ้งหนี้ เรามีทุกอย่างก็มาถึงว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเสร็จสำเร็จในในโปรแกรมประปาตัวนี้เลยค่ะ ผู้ที่ว่ายังไม่ได้อยู่ในโครงการของมอนะครับ โปรแกรมประปาเนี่ยพี่บอกเลยว่าดีมากเลยค่ะ จากการอบรมแค่สองวัน และพี่เชื่อว่าต่อไปมอจะต้องพัฒนาให้ดีขึ้น เพราะว่ามอรับฟังปัญหาในทุกๆหน่วยงาน เพราะว่าที่มาวันนี้ก็หลายหน่วยงานอยู่ค่ะ แต่ละคนก็จะบอกปัญหาของแต่ละที่ แล้วทีนี้มอก็รับฟัง แล้วก็บางบางตัวก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ พี่บอกว่าถ้าใครไม่มาใช้โปรแกรมมอตัวนี้จะเสียใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคีย์งานครั้งเดียวไม่ซ้ำซ้อนค่ะ
ครับคุ้มไหมครับกับค่าลงทะเบียนที่มา
ค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ ไม่แพงเลย พี่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้มาทดลองใช้ เชื่อว่าทุกคนจะบอกว่าไม่แพงแล้วก็ ดีมากเลยค่ะ โปรแกรมประปาดีมากเลยค่ะ
ครับ